สวัสดีครับ
ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ครับ เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายอนุชิตตองชัย
ผมนายณัฐกิจพินิจครับ
ผมนายธนภูมิหอมชลุดครับ
วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์มาพูดถึงการทำสื่อมัลติมีเดีย เกี่ยวกับการรณรงค์ ทุกคนก็รู้นะครับว่าสื่อมัลติมีเดียเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตประจำวันของทุกคน เพราะว่าทุกคนอ่ะสามารถเข้าถึงสื่อมัลติมีเดียได้ เพราะว่าใครๆก็มีโทรศัพท์ ใครๆก็เข้าถึง Facebook ใครเขาก็ดูคลิป อาจไม่จำเป็นอาจไม่จำเป็นต้องเป็นคลิป เป็นภาพเป็นสื่ออะไรต่างๆ ทุกอย่างเป็นสื่อมัลติมีเดียหมดนะครับ แล้วผมผมจะมาพูดถึงประโยชน์ประโยชน์ของมันนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือเราสามารถทำครั้งเดียว แล้วมันแพร่หลายครับ คนสามารถดูได้ ใครๆก็เข้าถึง มันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลากับการบรรยายทีละหลาย ๆ คนทำให้ใครๆก็เข้าถึงได้ และคลิปมันแพร่กระจายไปในวงกว้าง มากสุดเนี่ยก็สามารถตามคุณภาพคลิปของเรานะครับ ถ้าเราทำคลิปดีๆหน่อยก็อาจถึงล้านวิวได้นะครับโอเคครับเราเรามาพูดถึงเรื่องคลิปรณรงค์กันบ้างนะครับ
คือคลิปรณรงค์นะครับ เราสามารถจัดทำได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา หนังสั้น หรือว่าวิดีโอที่เป็นไวรัลธรรมดานะครับ แล้วก็รณรงค์ได้หลายเรื่องนะครับ ในวิดีโอเดียวหรืออาจจะแบบแบ่งแยกเป็นหลาย ๆ วิดีโอก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุหรี่สารเสพติดอื่น ๆ การทิ้งขยะ การทิ้งขวดพลาสติกนะครับ เราสามารถรณรงค์ได้อย่างมากมายเลยครับ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆกันนะครับ
การตัดต่อวิดีโอนะครับ มันอาจจะยากสักนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใหม่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินที่จะฝึกนะครับ ขั้นแรกก็คือหาโปรแกรมตัดต่อที่อาจจะเหมาะกับตัวเราเองนะครับ แล้วก็หาวิดีโอมาใส่ แล้วก็อาจจะใส่เพลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันน่าสนใจนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วครับ การแบบง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ Export ออกมานะครับ แล้วก็นำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆ ที่เราสามารถจะทำได้นะครับ
เห็นไหมครับ การที่ทำสื่อรณรงค์เนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นจนเกินไป แค่มีความพยายามและความกล้าที่จะทำกล้าที่จะนำเสนอผลงานของเรา แค่นี้เราก็ได้ผลงานของเราที่เราจะสามารถเอามานำเสนอและกลายเป็นคลิปรณรงค์ที่ดังได้นะครับขอบคุณครับ